รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะทำให้คุณลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราได้ไปรู้จักกับความสุขบนเส้นทางการทำเกษตรของคุณสงวนทวีการ เจ้าของฟาร์มไก่ต๊อกที่จังหวัดอุบลราชธานี ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่ภาคอีสาน เพื่อเดินทางไปพูดคุยกับอดีตวิศวกรหนุ่ม ผู้ที่เคยมีความใฝ่ฝันว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปทำงานที่ต่างประเทศให้ได้ แต่กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เปลี่ยนชีวิตและความคิดของเขาไปตลอดกาลเมื่อเขาได้กลับมาที่บ้านเกิดเพื่อใช้เวลาร่วมกันกับคุณพ่อคุณแม่ คนบันดาลใจในวันนี้พบกับคุณเอฟจิรพัฒน์คาดิวี เจ้าของแสนบุญฟาร์ม ฟาร์มที่เกิดจากความรักที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่ และเป็นฟาร์มที่นำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรแบบอินทรีย์ จนประสบความสำเร็จในแบบทุกวันนี้
ก็ที่นี่มันเป็นต้องบอกว่าชนบทเกือบจะจ๋าเลยนะครับ ก็วันที่กลับมาเนี่ยสภาพพื้นที่มันไม่ได้เป็นอย่างปัจจุบัน มันเป็นที่พื้นที่โล่ง เป็นพื้นที่ปลูกพืชเชิงเดี่ยวมา วันที่กลับมาคุณพ่อกับคุณแม่เห็นว่าเรากลับมา ก็ทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้เราทานตามวัฒนธรรมอีสาน ปรากฏว่าพอเรานั่งทานกันเนี่ยฝนแค่มันตกปล่อยๆ ปรากฏไฟมันดับ คุณพ่อลุกขึ้นไปจุดเทียนที่หิ้งพระมานั่งกินข้าวต่อ ในบรรยากาศชิลๆของท่าน แต่ความชิลของท่านเนี่ยเรารับไม่ได้ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเราก็ใช้ไม่ได้ โทรศัพท์เราใช้ไม่ได้ คอมพิวเตอร์เราใช้ไม่ได้ ร้อนก็ร้อน เพราะเราเคยอยู่แต่กับแอร์ มันทำให้เราคิดว่าท่านอยู่ได้ยังไง แล้วการที่เราไปเราไปเพื่ออะไร ทีนี้มันก็เลยต้องกลับมาคิด ระหว่างความมืดที่อยู่นะวันวันนั้นมันทำให้เราเห็นในวัยเด็กว่าคุณพ่อคุณแม่ทำอะไร แล้วพาเราทำอะไร ภาพมันจิ๊กซอว์มันต่อเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายเราก็ต้อง ยอมรับตัวเองว่า เฮ้ยสิ่งที่เราค้นหามันไม่ได้อยู่ที่อื่นเลยมันอยู่ที่นี่ต่างหากครับ
การที่ต้องพลิกบทบาทจากวิศวกรมาเป็นเกษตรแบบเต็มตัวแบบนี้ อุปสรรคที่เราเจอนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
part ของของความยาก ในด้านการทำการเกษตรโดยที่ตัวเองไม่มีทักษะ skill มันมาเลยเนี่ยมันคือความยากมาก แน่นอนผมเชื่อว่า หลายๆคนที่หันจะกลับมาทำเกษตรเนี่ย เขาก็จะต้องคิดเหมือนเหมือนผมเหมือนกัน เราจะทำได้ไหมเราไม่มีพื้นฐานจะปลูกยังไง จะทำยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่ที่เรามีคือเราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามา ประยุกต์ อันนี้คือวิธีการก้าวข้ามของมัน ตอนที่เข้ามาความยากมันก็คือตัวตนของเรา สิ่งสำคัญที่เรา ได้รับ แล้วก็ชุมชนหรือว่าผู้คนคุณทำไม่ได้หรอกคุณทำไม่ได้หรอก กลับไปที่เดิมของคุณซะ เราก็บอกว่าถ้าเรามี mindset ลบเราก็จะเชื่อเขา แต่บังเอิญเราไม่ได้มี mindset ลบเรามี mindset บวกเราก็บอกที่ฉันต้องทำได้ ถึงแม้มันจะทำได้ไม่ดีเท่ากับคนที่เขามี skill แต่ใช่ว่า มันจะไปไม่ได้ จนวันนี้มันพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราทำแล้วเราประยุกต์มันเราเรียนรู้มัน เราคิดบวกคิดบวกแล้วก็ทดลองทำทดลองทำจนเราเห็นผลว่ามันไปได้แล้วมันน่าจะส่งต่อคนอื่นได้ฉะนั้นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันช่วยไขคำตอบหลายๆอย่างแต่เพียงแต่ว่าเรารู้ด้านวิทยาศาสตร์กับเกษตรนี่น้อยไปหน่อยครับ
คุณ เอฟ คิดว่าวิทยาศาสตร์และเกษตรสองสิ่งนี้มีความเชื่อมโยงกันอย่างไรบ้างครับ
ถ้าวิทยาศาสตร์กับเกษตรผมมองว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะเป็นเรื่องเดียวกันเกษตรเป็นส่วนหนึ่งของวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำ และวิทยาศาสตร์ก็เป็นส่วนหนึ่งของ พุทธศาสนา อริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค แต่เกษตรเราไม่เคยทำ ทำเกษตรแบบทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคหรือวิทยาศาสตร์คือเหตุและผล ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ สาเหตุอะไรมันถึงเป็นอย่างนี้ แต่เรามีความเชื่อว่าเชื่อว่าถ้าปลูกหน้านี้แล้วมันจะดี ปลูกช่วงนี้แล้วมันจะได้ แต่เราไม่เคยใช้วิทยาศาสตร์หาเหตุผลแล้วก็แก้ปัญหาของมัน ดังนั้น เกษตร กับวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องเดียวกันที่จะต้องใช้ร่วมกันเกษตรกับวิทยาศาสตร์สองสิ่งนี้มันจะต้องใช้ร่วมกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ช่วงหน้าเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าที่แสนบุญฟาร์มแห่งนี้มีการนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ไปปรับใช้อย่างไรในการทำเกษตรแบบอินทรีย์พักสักครู่แล้วพบกันครับ